สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ย้อนดูคำทำนายโหรคมช.เคยฟันธงยิ่งลักษณ์ซ้ำรอยทักษิณต้องหนีออกนอกประเทศ หลังจากที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรส่งคำร้อง ขอเลื่อนฟังคำพิพากษา เนื่องจากมีอาการป่วย น้ำในหูไม่เท่ากัน วิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้ แต่ศาลพิจารณาว่าไม่น่าเชื่อว่าอาการป่วยของจำเลยจะไม่สามารถเดินทางมาฟังได้อีก รวมทั้งไม่มีใบรับรองแพทย์ อันเชื่อได้ว่าจำเลยมีพฤติการหลบหนี จึงมีคำสั่งให้ออกหมายจับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรและปรับนายประกันเต็มจำนวน และนัดฟังคำพิพากษาอีกครั้ง ทั้งนี้พบว่าก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นายวารินทร์ บัววิรัตเลิศ หรือโหรคมช.เจ้าสำนักสุขิโต จังหวัดเชียงใหม่ ได้ทำนายว่า คนในตระกูลชินวัตร หมดเวลา หมดหน้าที่ในประเทศไทยแล้ว แม้กระทั่งบริวาร ที่ชัดเจนที่สุดคือการโดนคดี และมีอีกหลายคดีที่ถูกกลับมาพิจารณาใหม่ และนางสาวยิ่งลักษณ์จะไม่มีโอกาสได้เหยียบประเทศไทย ต้องหนีออกนอกประเทศแบบคุณทักษิณชินวัตร พี่ชาย ส่วนการเลือกตั้งที่ผ่านมา ที่เขาชนะ เพราะในอดีตนั้น เวลาเขายังเหลือ แต่ตอนนี้หมดไปแล้ว ไม่มีใครเป็นอมตะ มีอำนาจค้ำฟ้า เมื่อถึงเวลาต้องชดใช้กรรม และกรรมคือไม่มีแผ่นดินอยู่ โดยระบุว่าจากที่มองเห็นในภาพมิติ ตั้งแต่ปีที่แล้ว คนไหนสร้างข้อผิดพลาดต่อประเทศกลุ่มนั้น หมดเวลาของเขาไป คนตระกูลชินวัตรหมดเวลา หมดหน้าที่ทุกอย่างจากประเทศไทยแล้ว แม้กระทั่งลิ่วล้อบริวารต่างๆ ที่เห็นได้ชัดคือต้องโดนคดีอย่างแน่นอน มีอีกหลายคดีจะถูกนำกลับมาพิจารณา ถึงคราวที่กฎหมายไทยจะได้ใช้อย่างศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งใครทำอะไรก็รู้อยู่ จะไม่มีโอกาสเหยียบแผ่นดินไทยอีก จนต้องหนีออกนอกประเทศเหมือนพี่ชายคือคุณทักษิณ ความคืบหน้าล่าสุด คำทำนายจากหมอปลายพรายกระซิบ ดวงการเมืองจากนี้จนถึงเดือนพฤษภาคม หลังสงกรานต์จะเป็นอย่างไร ใครขึ้นแท่นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ มีเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไม่ เลือกตั้งใหม่ มีนายกรัฐมนตรีสองคน ดวงหลังสงกรานต์ หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น ขอชี้แจงก่อนว่าใช้คนละศาสตร์ไม่ได้เรียนโหราศาสตร์เพราะฉะนั้นน่ะการเปลี่ยนดวงทางหลวงพี่จะเปลี่ยนวันที่สิบห้ามีนาคมแล้วก็เปลี่ยนมาแล้วรอบหนึ่ง ช่วงสิบห้ากุมภาพันธ์รู้สึกว่าจะมีการตัดสินใจในช่วงนั้นจนถึงวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ และเมื่อพิธีกรถามต่ออีกว่าหากมีการเลือกตั้งจะมีแกนนำไหม หมอปลายตอบว่า เวลาเราจะมีรัฐบาลข้างล่างวงเล็บหมายถึงนรก ท่านยมจะใช้ศัพท์ง่ายๆขึ้นมาจัดตั้งปุ๊บองค์กรของนรกฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายเถียงโต้แย้งฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายเซ็นอนุมัติแต่ละฝั่งจะต้องมีผู้นำท่านบอกว่า สองคนนี้ได้ขึ้นซึ่งท่านบอกว่าคนที่จะได้ขึ้นเป็นสองคนนี้น่ะ เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดวงเล็บจะแข่งกันอย่างไรไม่รู้หรือช้อยที่สองคือร่วมกันเป็นรัฐบาลไม่รู้ละแต่ขึ้นสองคนขึ้นคู่ไม่ได้ขึ้นเดียวและมีการจับมือกัน ประวัติศาสตร์มีนายกรัฐมนตรีสองคน ยังไม่เห็นหีบเลือกตั้งเหมือนเดิมก็ยังไม่เห็นแต่เห็นมีการจับมือคุยกัน happy ending ไปมาหากันคุยกันชัดเจนร่วมกันวงเล็บ รัฐบาลแห่งชาติเหรอ หมอปลายตอบว่าวันนี้น่ะที่ต้องพูดเพราะว่ากระทบกับปากท้องของประชาชนมันต้องเลือกข้างแต่งานนี้เลือกไม่ได้วงเล็บนี่เป็นครั้งแรกทายอย่างตรงไปตรงมาตามที่ท่านยมสื่อสารมาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังใช้เยอะๆนะวงเล็บ และคนอื่นๆอย่างปิยบุตรพรรคก้าวไกลทิมพิธาและมีอีกมากมายไม่มีปัญหาเหรอ หมอปลายตอบว่าจะเป็นการรวมกลุ่มโดยที่ไม่มีใครมีปัญหาอะไรทั้งสิ้นทุกคนได้ผลประโยชน์ทั้งหมด ทุกคนจะร่วมกันสร้างนโยบายเพื่อประชาชนคนไทยความคืบหน้าล่าสุดคำทำนายจากภิกษุณีปายหรือหมอปลายพายกระซิบทักแรงปีกระต่าย คนมองว่ากระต่ายทองแต่หลวงพี่มองว่าน่าจะเป็นกระต่ายถูกทอดหรือกระต่ายไฟ สีข้าวทองจริงแต่เขาทองแบบอ่อนแอทองแบบทรมานกระต่ายดิ้นรนสู้มากกว่าทุกปี ถึงแม้มีความเป็นไฟบางคนโกรธแต่มีความแรง ที่พุ่งทะยานแต่แบบโกรธที่อ่อนแอแต่ทำอะไรไม่ได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นกระต่ายที่อ่อนแอปี สองห้าหกหก เป็นปีที่ควรจะสะสมบุญปี สองห้าหกหก จะเป็นปีเกี่ยวกับศาสนาความเชื่อ อะไรที่เกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาจะมาแรงมาก ถ้าจะจับโอกาสให้จับโอกาสแบบนั้นแต่เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเศรษฐกิจค่อนข้างแย่ ถามว่าแย่มากไหมกระต่ายโดนทอดให้ใช้หลักในการแก้เคล็ดว่าเวลาเราพูดพยายามอย่าพูดสองห้าหกหกให้ใช้ส สองพันยี่สิบสาม กระต่ายจะมีความแข็งแรงขึ้น แก้เคล็ดด้วยการใช้ สองพันยี่สิบสาม ความแข็งแรงของความร้อนของไฟ และความร้อนของธาตุอะไรทั้งหลาย จะช่วยส่งเสริมทำให้คนที่มีอิทธิพล หรืออยู่ใต้อิทธิพลมีความแข็งแรงมากกว่าเลข หกหก หกหก จริงๆนั้นมองแล้วมีความรักความเสน่หา แต่มันอยู่ด้วยความที่ใจอ่อน การยอมการถูกอ่อนข้อ การถูกตัดแขนตัดขาเป็นหลัก ยิ่งมาโดนไฟลวกเป็นหลักแย่เลย แก้เคล็ดด้วยการออกเสียงเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ใช้ปีคศเป็นหลักในการดำเนินชีวิต จะเป็นการแก้เคล็ดไปในตัว แล้วในเรื่องของการทำบุญหรือทำธุรกิจที่เกี่ยวโยงกับศาสนา หรือจะต้องแบ่งส่วนให้กับศาสนาและกรวดน้ำเยอะๆ จะช่วยได้ดี เห็นชัดๆเลยว่า ศาสนามาแรงทั้งบวกและลบ ข่าวเกี่ยวกับศาสนามาเยอะ ความคืบหน้าล่าสุด ห้าเรื่องผวา รับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากคำทำนายหมอปลายพายกระซิบ หนึ่ง จะมียักษ์ตนหนึ่งออกมาอาละวาด เป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธ วงเล็บ ไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนไหม จะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรงที่เกิดจากลูกอมราคาถูก หรือปัญหาสภาวะทางการเงิน ทำให้เกิดความเครียด เกิดขึ้นในต่างจังหวัดจนกลายเป็นข่าวใหญ่ จะมีคนตายประมาณหลักสิบ ช่วงเดือนหนึ่งถึงเดือนสาม สอง ยานพาหนะสี่ล้อ จะเกิดจากการง่วงนอน ความคึกคะนองทำให้เกิดอุบัติเหตุ มีคนเสียชีวิตมากในช่วงต้นปี สาม จะได้รับสิ่งใหม่ๆ จากประเทศใหญ่ที่เปิดแพร่กระจาย ในเดือนหนึ่งถึงเดือนสาม ยังไม่มีโรคที่จะน่ากลัวเท่ากับเดือนหกถึงเดือนเจ็ด โดยที่เรานั้นจะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดมือกำแพงยาว จะมีคนเสียชีวิต แต่จะไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิด แต่เป็นโรคเกี่ยวกับปอด สี่ ในช่วงปีใหม่มีเรื่องเกี่ยวกับไฟ จะเป็นลักษณะที่โล่ง มีลักษณะทรงสี่เหลี่ยม มีความคล้ายกับเวที มีคนล้นออกมา จะมีควันเปลวไฟจากอุปกรณ์ วงเล็บ ที่ไหนอึดอัด คนเยอะให้หลีกเลี่ยง ห้า ในช่วงปี หกหก ถึงปี หกเจ็ด เป็นปีแห่งไฟ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟ จะมีการระเบิดใต้น้ำ ประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆ ให้หลีกเลี่ยง ความคืบหน้า ติ๊กกลิ่นสี เจาะสามลายเซ็น ลุงตู่ ลุงป้อม เสี่ยหนู ใครได้เป็นนายก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความมากความสามารถในวงการบันเทิง แถมมีข่าวว่าดูดวงแม่นยิ่งกว่าตาเห็น สำหรับติ๊กกลิ่นสี ล่าสุดเจ้าตัวชอบทำนายทายทักลายมือ ลายเซ็นจนหลายคนนั้นบอกว่าแม่น งานนี้รายการคนดังนั่งเคลียร์ ทางสถานีช่องแปด เลยขอเชิญตัวมาเปิดใจ ที่มาของการดูดวงพร้อมเปิดทำนายว่า หลังเลือกตั้ง หกหก ใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย ลายเซ็นคุณพิธาแบบนี้ดีไหม ติ๊กตอบว่าเขาเขียนตัว พี โยกขวาใช่ไหม เขาอ่อนไหว จะถามใช่ไหมว่าอย่างไร ก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ได้น่ากลัวอะไร ท่าทางจะใหญ่โตไหมคนนี้น่ะ ติ๊กตอบว่าใช้ได้ครับ ต่อไปลายเซ็นทักษิณ เซ็นแบบนี้ล่ะ เขาเกิดยี่สิบหกกรกฎาคม วันอังคาร คุณทักษิณชินวัตร เขาไม่ได้เขียนพยัญชนะ เขาใช้เส้น เส้นเป็นตัวสัญญาณบอก เส้นตรงกับเส้นแนวตั้งกับแนวนอน ถัดมาคนนี้ล่ะ ไม่มีทางรู้แน่ๆว่าใคร คนนี้ล่ะ ติ๊กตอบว่า ถ้าผมรู้ล่ะ เขาเกิดยี่สิบเอ็ดมีนาคม ราศีมีน ลัคนาราศีมังกร อันนี้คือประยุทธ์จันทร์โอชา เขาเขียนปอปาโยกซ้าย เขาเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองมาก ท่านเพิ่งเขียนตำแหน่งนี้ได้เมื่อไม่นานนี้ เมื่อก่อนน่ะไม่ได้เซ็นแบบนี้ อ๋อ เหรอ ลายเซ็นนี้น่ะ เป็นคนเจ้าอารมณ์ไหม ติ๊กตอบว่า อย่าบอกเจ้าอารมณ์ไหม เจ้าตัวน่ะชะตาเป็นคนหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรี อาทิตย์แตะกับสามขัดแย้ง เวลาจะพูดก็จะแบบ ไม่เคยเห็นเหรอ เคยเจอเปล่า ไม่เคยเห็นหรือไง คำถามถัดมาจะได้เป็นนายกต่ออีกไหม ติ๊กตอบว่าน่าสนใจ แต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งน่ะเกิดราศีสิงห์ ลัคนาราศีเมษ รหัสหมายเลขสิบสาม รหัสหมายเลขสิบสาม ใครคะ คุณอุ๊งอิ๊งเหรอ ติ๊กบอกว่าผมก็บอกว่าเฉยๆนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ คำถามถัดมาถ้างั้น ฉันเอาอีกหนึ่งคนก็แล้วกันลุงป้อม ลุงป้อมเกิดสิบเอ็ดวันเสาร์ เสาร์ทางกาลโยคเป็นอะไร ต่อไปเป็นธงชัย คำถามถัดมาตกลงป้อมใช่ไหม ติ๊กตอบว่ามีหนึ่งประยุทธ์ วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมีนาคม ลุงป้อมสิบเอ็ดวันเสาร์ อนุทิน ชาญวีรกูล สิบสามกันยาวันพุธ สามคนนี้เหรอ ติ๊กตอบว่า ผมดูตัวเลขนะ เราน่ะจะไปทำนายทายทักถามว่าใครมีพลังมากกว่ากัน แต่ผมบอกว่าใครมาก็ดี คำถามถัดมาก็ดีหมดเลยใช่ไหมสามคนนี้น่ะ ติ๊กตอบว่าทั้งหมด ถ้าใครได้ขึ้นเป็นนายกดีหมด คำถามถัดมาพอดูออกแล้วล่ะ หนึ่งกับสามก็คือเสี่ยหนูค่ะ ติ๊กตอบว่าพูดไปเองนะ เปล่งวาจาไปเองนะ